อัปเดตแผนทองคำนะครับ ประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูที่ทางทองคำกันนะครับ ว่าวันนี้จะไปทางไหนต่อนะ เนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยราคาครับพุ่งขึ้นมา test แนว Fibo สองร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แนวต้าน สองแปดหกสอง ถึง สองแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ทำงานเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวดูว่า pattern นี้เป็น pattern กลับตัวหรือยังนะ เดี๋ยวรับชมพร้อมกันในคลิปวิดีโอครับ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับโบรกเกอร์ FBS นะครับหากท่านไหนที่ต้องการเทรดกับโบรกเกอร์ระดับโลกนะครับที่เทรดเดอร์หลายล้านคนทั่วโลกเลือกใช้นะครับผมก็ฝาก FBS ไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนตัวก็เทรดกับ FBS มา สิบ ปีแล้วนะครับผมในเรื่องการฝากเงินถอนเงินนะครับค่อนข้างทำได้ง่ายและก็ไวมากๆนะครับหากสนใจเปิดบัญชีเทรดนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แอดมินได้เลยนะครับ มาโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทองคำกันวันนี้นะครับ เริ่มต้นจาก time frame day กันก่อนเลยแล้วกันนะครับตามที่เรา วิเคราะห์ด้วยกันนะครับในเมื่อวานนะก็คือแนวนะครับที่มีอยู่สองแนว อันนี้ไม่ใช่แนวต้านนะครับผมจะเป็นแนว Fibo นะครับสองแปดหกสองกับสองแปดเจ็ดศูนย์นะราคาขึ้นมา test นะครับปึ๊กปึ๊กนะฮะแล้วก็เลยไปถึงสองแปดแปดสองเลยนะครับจากนั้นก็ทุบลงมานะครับผมแล้วมาปิดแท่งที่สองแปดหกหกนะครับเรียกได้ว่าอ่ะปิดเป็นไส้เทียนนะครับผมแต่ก็ยังคงเป็น bullish อยู่นะครับ จากนั้นครับเรามาดูใน time frame สี่ชั่วโมงครับสี่ชั่วโมงเนี่ยบอกอะไรเราได้บ้างนะครับก็คือหนึ่งครับสี่ชั่วโมงเนี่ยยังยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของสี่ชั่วโมงครับยังมี เป็นโซน demand zone นะครับรออยู่ตรงนี้นะหากวันนี้ครับราคาย่อตัวลงมานะครับโซนที่น่าสนใจนะก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับผม ประมาณสองแปดสี่สามนะครับเรียกว่าถ้าเกิดย่อตัวลงมาเนี่ยแนวรับนี่เพียบเลยนะครับสำหรับราคาทองคำนะอยู่ที่ว่าเราจะไปรอเข้าที่แนวไหนกันนะส่วนตัวมองว่าแนวที่เป็นความเสี่ยงเยอะเนี่ยจะอยู่ที่แนวแรกนะครับประมาณสองแปดสี่สามนะครับส่วนแนวที่อ่ะกลางๆนะครับกลางๆจะอยู่ประมาณสองแปดสองหกอันนี้แนวสองแปดหนึ่งสองเนี่ยจะเป็นแนวที่ safe ที่สุดสำหรับในชุดสวิงนี้นะครับในรอบนี้เนาะหากใครที่จะไปรอเทรดสั้นๆนะครับสำหรับฝั่ง B ก็นี่ครับมารอที่หนึ่งสองนะจังหวะดีดเนี่ย ขั้นต่ำนะผมมองประมาณ พัน ถึง สองพัน จุดนะครับถ้าเกิดว่ามา test ตรงนี้เราแล้วเด้งนะครับผม เออ แล้วก็รอติดตามราคากันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแนวต้านกันบ้างดีกว่าถ้าราคามันพุ่งไปได้ต่อเนี่ยครับเขาจะไปที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเค แนวต้าน Fibo หกสิบสอง อ่าเขาเรียกว่าแนวสองร้อยเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตลบก่อนแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ครับเรามาดูใน time frame เอช หนึ่ง ครับผมก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยได้เกิดการ break out นะครับ โซนนี้ขึ้นไปต่อนะ โซนนี้เขาทำเป็นช่วงพักตัวสั้นๆนะครับ เป็น pattern rally base แล้วก็ rally ขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้ถ้าเกิดเขาจะมีแรงซื้อต่อเนื่องนะครับ อาจจะต้องมีการย่อตัวลงมา test สี่สามนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะไปต่อ new high แบบนี้ได้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก่อนหน้าที่จะไป test ตรงนี้นะครับ ผมจะเห็นอ่าทุกคนจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยราคาครับได้สร้างเป็น pattern นะครับที่เป็นอ่า swing high นะครับย่อลงนะครับ แล้วก็มี swing high ที่สูงขึ้นนะครับ จุดนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะเป็น swing low ที่ต่ำลงกว่า low นี้หรือเปล่านะครับ เราจะได้ mark จุด high กันได้นะ เพราะว่าตอนนี้ครับเรายัง mark จุด high ไม่ได้ <laughs> อ่ะเนื่องด้วยอ่ะจุด high ล่าสุดนะครับ จุด high ล่าสุดก็คือโซนนี้นะครับจะเห็นว่าปึ๊บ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 นี่ครับย่อลงมาโซนนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็น high ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นจุด low นะครับ แล้วก็ล่าสุดตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่มองว่าเป็นเป็น swing high นะครับผมก็เป็นแค่จุดสูงสุดแล้วย่อตัวลงนะครับแล้วไปต่อนะ swing high ที่แท้ true นะครับผม <laughs> กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดราคาเนี่ยเขามีการทุบเทนะครับ หลุดโซนนี้ลงมานะครับเออถ้าหลุดถ้าหลุดแนวรับตรงนี้ลงมาเนี่ยเราจะสามารถ mark ตรงนี้ได้เป็น swing high ได้ แล้วก็หากราคาดีดกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่น่า S ลงไปแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวดูว่าเขาจะเกิดสัญญาณกลับตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็เทลงไปที่ สองแปดสี่สาม ตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับอ่ะเบื้องต้นครับ ราคาณปัจจุบันเนี่ยยังคงอยู่ในกรอบนะครับใน เอช หนึ่ง นะที่อยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับผม กรอบที่ สองแปดแปดหนึ่ง นะครับกับ สองแปดหกศูนย์ นะครับเป็นกรอบแนวแนวต้านกับแนวรับนะครับ ปัจจุบันเนาะที่เขาวิ่งอยู่ตอนนี้นะครับ ก็รอสัญญาณครับ ถ้าราคาทะลุกรอบไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลุดลงไปต่อนะครับ สมมุติว่าราคาเขาเทลงมาแล้วหลุดแนวรับ สองแปดห้าเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีรอบเด้งแล้วลงต่อนะครับ ก็หาจังหวะ follow ฝั่ง S ก็น่าสนใจนะ เพราะว่า target ดิ้นมองไปที่ประมาณ สองแปดสี่สาม ข้างข้างล่างนะครับ เอออ่ะทีนี้เราเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแนวต้านกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดแนวต้านนะครับ ราคาถ้าทะลุไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมผมขอใช้ชุดนี้นะครับ วัดเป็น extension แล้วกันนะ แนวต่อไปที่ราคาจะจะไปถึงนะครับผม จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งสองเจ็ด นะครับ แล้วก็ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด นะ แต่ก็มองไว้ขอ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็แนว สองร้อย ข้างบนดีกว่า เพราะว่า หนึ่งสองเจ็ด เนี่ย ถ้าราคาทะลุไปมันมันมีโอกาสที่จะไปได้ต่อ เพราะว่าโซนนี้เขาพักตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ก็ให้ไว้อีก สอง แนวด้านบนนะครับ จะอยู่ที่ช่วง ส องแปดเก้าหก นะครับ แล้วก็ สองเก้าศูนย์สี่ นะครับ แถวๆโซนนี้นะครับ เป็นโซน พักตัวในรอบต่อไปนั่นเองนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะไปทางไหนนะ แต่ถ้าเราซูมเข้ามาดูใน time frame ที่ย่อยลงไปนะครับ ใน เอ็ม สามสิบ เนี่ย pattern นี้นะครับ คล้ายๆเป็น pattern head and shoulder แล้วเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม อ่ะ รอ รอเพียงแค่ถ้าราคาเนี่ยได้หลุด low ตรงนี้ลงไปเนี่ย ก็จะ confirm ว่า มีโอกาสที่จะไหลลงไปได้ต่อแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่ครับ เห็นไหม แล้วก็ที่สำคัญครับ โซนนี้ครับ เกิดสัญญาณเป็น bearish divergence แล้วด้วยนะครับ ก็พูดง่ายๆครับ ถ้าเป็นเขาเรียกว่า pattern นะครับ ที่มี divergence มา มาพร้อมกันนะครับผม เออ มักจะกลับตัวได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับ อย่างโซนนี้ก็มีทั้งสองอย่างนะ เราดูว่าจะหลุดตรงนี้นะครับ เพื่อ confirm ก็คือมีโอกาสที่จะไหลลงไปได้ต่อยาวๆนะครับ อ่ะ วันนี้ครับ แนวโน้มมอง มองได้ทั้งสองทางนะ แต่ส่วนตัวให้น้ำหนักทางฝั่ง S นะครับ วันนี้ <laughs> เพราะว่าราคามันมาสูงแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเริ่ม เริ่มมีสัญญาณกลับตัวอะไรบางอย่างแล้ว แต่ก็ถ้าใครที่จะเข้า S นะครับ แถวกรอบนี้ก็น่าสนใจนะ โดยเราจะวาง stop loss ไว้ที่ตอนที่ทะลุ high ด้านบนไปแบบนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่าอ่ะใครที่รอประมาณสักช่วงอ่ะโซนปลายไส้ตรงนี้อ่ะสมมุตินะครับ สมมุติ แล้วก็อาจจะวางเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ วาง stop loss ไว้ประมาณ แปดสิบห้า อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ ที พี ครับ อาจจะวางไว้ที่ สองแปดสี่สาม แบบนี้ก็ได้ อืม อันนี้ก็เป็น เป็นแผนที่น่าสนใจนะครับผม เพราะว่าเริ่มเกิดสัญญาณ divergence แล้วนะครับ แต่ถ้าเขาพุ่งไปอีก high นึงเนี่ย เราก็ยอมแค่ stop loss นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปรอลุ้นที่ สองแปดเก้าหก กับ สองเก้าศูนย์สี่ ข้างบนนะครับผม ราคายังคงเป็นเทรนขาขึ้นแล้ว all time high เรื่อยๆนะครับ แต่ก็ส่วนตัวเริ่มที่จะอยากสะสม S แล้วเหมือนกันนะครับ อ่ะ ยังไงลองไปวางแผนกันดูนะครับ ป่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในข่าวนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับคุณผู้ชม เรียกว่าในข่าววันนี้นี่ก็จะมี ยู เอส ดี กล่องแดงนะครับ Employment เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะวิ่งแรงหรือเปล่านะ ตอน สองทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนตัวอาทิตย์ที่ประกาศข่าว Non-Farm เนี่ยหลายๆคนก็จะไปรอวันศุกร์ใช่ไหมที่เป็นประกาศ อ่า ประกาศตัวเลขนะครับ อัตราการจ้างงานกับอัตราการว่างงานเนี่ย หลักๆแล้วนะครับ ผมมองว่า วันก่อน Non-Farm เออส่วนใหญ่จะวิ่งแรงนะครับผม เพราะงั้นเดี๋ยวคืนนี้ครับ รอติดตามกันดีๆนะ บางทีอาจจะได้เห็นราคา <laughs> ตุ้มลงมาแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เออ นะครับผม อ่ะ ลุ้นกัน ลุ้นกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม แล้วก็หากใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มครับ สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ เข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีเลย และหากใครที่สนใจอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่ม Signal ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แอดมินได้เลยนะครับ สุดท้ายครับ ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปเลยครับ สวัสดีครับ